แม่วัวคลอดวัวตอนเกือบเช้า ตื่นมาป๊าด ลูกวัวหาย งึดแล้วครับพ่อแม่พี่น้องเอ้ยนะครับ สวัสดีท่านผู้ชมนะครับ ก็ผูกวัวไว้ในคอกตรงนี้นะครับผม ปรากฏว่าตื่นเช้ามาลูกวัวหาย ก็ไปเจออยู่ตรงสระน้ำนะครับ ลูกวัวเกือบตกน้ำนะครับ นี่ครับท่านผู้ชมครับ ไปเจอนะครับ ห่างจากคอกที่แม่มันอยู่นะครับ ประมาณ 60 เมตรนะครับ ปรากฏว่าลูกวัวอยู่ตรงมุมสระน้ำนะ ซึ่งสระน้ำลึกประมาณ 3 เมตรนะครับ ไม่รู้ว่าลูกวัวไปอยู่ได้ยังไงตรงนี้นะครับผม เกือบตกน้ำนะครับ วัวคลอดมาใหม่ๆ เลยนะครับ น่าจะคลอดมาตี 3 ตี 4 นี่แหละครับผม เจ้าของมาถึงคอก เอ้า ทำไมรกวัวมันตก แล้วลูกวัวหายไปไหนนะครับ ด้วยความสงสัยก็เลยหาดูเต็มเลยนะครับ ไม่เห็นเลยนะครับ หาดูกันห่างมากเลยไม่เจอนะครับ ปรากฏว่าไปเจออยู่ตรงมุมสระนั่นเองนะครับ หาจนวุ่นนะครับ นี่ครับ ไปอยู่มุมนี้นะครับผม มุมสระนะครับ นี่ครับ ด้วยก็ดีใจนะครับ เจอลูกวัวนะครับ นี่ครับ แม่มันก็ร้องหานะครับ แต่ลูกมันไม่ร้องเลยครับผม ไม่ร้องก็เลยไม่รู้ว่าวัวมันอยู่ตรงไหนนะครับ นี่ครับ แม่เขาก็ดีใจนะครับ เป็นชาโรเล่นะครับ นี่ยังสวย สีเทาสีครีมนะครับ แม่เขาก็ตัวใหญ่มากนะครับ เป็นลูกตัวผู้นะครับผม นี่ครับ นี่ฮะ สุดยอดเลยครับ ตอนแรกเจ้าของก็ตกใจเหมือนกันว่าลูกวัวหายไปไหน หากันวุ่นเลย หาในสวนหญ้าเต็มเลยนะครับ สุดท้ายไปตกสระนะครับ เกือบตกน้ำนะครับ ดวงดีมากเลยนะครับ ถือว่าดวงดีมากนะครับ เกือบตกน้ำอีกนิดเดียวนะครับ มันพยายามที่ไต่ขึ้นแต่ไต่ไม่ได้นะครับ ด้วยเนื่องจากคลอดมาใหม่ๆนะครับ มันน่าจะเดินไปเรื่อยๆ ด้วยมืดด้วยนะครับ นี่ครับ ก็ระวังกันด้วยนะครับ ใครที่เลี้ยงวัวดูแลให้ดูดีๆ นะครับผม โอเค เอาให้ชมคลิปเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ